สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์แปดสองในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนว่าไปกันเถอะ โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่ศูนย์ใหญ่กองทัพเรือโดยที่ในตอนนี้เซนโงคุกับซูรูนั้นกำลังคุยกันเกี่ยวกับข่าวหนังสือพิมพ์ว่าในตอนนี้เนี่ยมีพาดหัวข่าวนะว่าทีโบนนั้นถูกจัดการเรียบร้อยแล้วและคนที่จัดการเขานั้นก็เป็นเพียงแค่พลเมืองธรรมดาเท่านั้น ซึ่งเหตุผลนั้นก็เพราะชายคนนั้นเนี่ยต้องการนำค่าหัวทีโบนนั้นไปขึ้นเงินกับคอร์กิว เซนโงคุไม่เห็นข่าวแบบนั้นก็เลยบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับคอร์กิวที่เริ่มเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโลกมากขึ้นแล้วฮะ ซึ่งในระหว่างที่พวกเซนโงคุนั้นกำลังคุยกันอยู่ในโรงอาหารเนี่ยในตอนนั้นฮินานั้นก็ได้เดินเข้ามาเซนโงคุเขานั้นก็เลยถามว่านี่ฮินะตอนนี้เจ้ากราฟไปอยู่ไหนล่ะฉันอยากให้เจ้านั่นนั้นชิมโอคากิได้ดูชะมัด ฮินะก็เลยบอกว่าคุณกราฟเนี่ยออกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนแถมเขานั้นก็เลยบอกว่าเขานั้นจะไปช่วยโคบี้และดูเหมือนว่าในตอนนี้หน่วยซอสและคุจกูนะก็จะไปช่วยเหลือโคบี้กับคุณกราฟด้วยเหมือนกัน ซึ่งพอซูรุและเซนโงคุได้ยินแบบนั้นพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ภาพกลับมาที่กลุ่มคอร์กิวในตอนนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งเสื้อผ้าขาดแล้วก็มอมแมมแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและในตอนนั้นก็ได้ไม่กล้าเปิดเผยนะว่าชายคนนั้นเขานั้นคือคนที่จัดการทีโบนเพราะว่าดูเหมือนว่าครอบครัวของเขาในตอนนั้นเนี่ยกำลังจะตายจากความยากจนและก็อดอยาก บากี้ไม่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยจะให้ชายคนนั้นเข้ากลุ่มคอร์กิวแล้วก็พวกเขาจะเป็นคนปกป้องและก็คุ้มครองชายคนนั้นจากรัฐบาลโลกและหลังจากนั้นคอร์กิวก็จะส่งเงินค่าหัวพวกนั้นไปให้ครอบครัวของชายคนนั้นซึ่งหลังจากพูดจบเหล่าลูกเรือนั้นก็ต่างดีใจและก็ส่งเสียงเฮกันลั่นแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นเนี่ยสมาชิกคนหนึ่งนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาและก็บอกน้องกัปตันบากี้ในตอนนี้เรือของกลุ่มคอร์กิวนั้นได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งบากี้เมื่อออกมาดูเรือเขานั้นก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่าหัวเรือของกลุ่มคอร์กิวเนี่ยมันดันเป็นรูปของตัวตลกบากี้ซึ่งเขานั้นรู้ทันทีนะว่ามีฮอลล์คอคไดที่ตามหลังมาเนี่ยจะต้องโกรธจัดแล้วก็จัดการเขาแน่ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนนั้นก็ได้เข้าห้องส่วนตัวซึ่งภาพที่เราเห็นนั่นคือหัวของบากี้เนี่ยถูกซ้อมจนน่วมแล้วก็ถูกแขวนไว้กับตะขอในห้องนั้น คอคไดในตอนนั้นก็เลยบอกมีฮอกนะว่าฉันน่ะต้องการจะใช้คอร์กิวในการสร้างประเทศยูโทเปียขึ้นมาและในครั้งนี้เขานั้นจะต้องทำให้สำเร็จและยูโทเปียที่เขานั้นจะสร้างนั่นคือประเทศที่รัฐบาลโลกและก็ทหารเรือเนี่ยไม่สามารถคุกคามและก็ไม่สามารถเข้ายุ่งเกี่ยวได้ มีฮอกก็เลยบอกนะว่าถ้าเกิดว่านายต้องการจะทำแบบนั้นน่ะฉันขอแนะนำว่านายจะต้องสั่งสมกำลังพลให้มากกว่านี้ โดยที่บากี้ที่ถูกตะขอแขวนอยู่ในตอนนั้นเขานั้นก็ได้ตะโกนออกมานะแผนการนั้นน่ะไม่มีโจรสลัดตัวจริงที่ไหนเขาทำกันหรอกนะ และในขณะที่บากี้กำลังพูดเนี่ยเขานั้นก็ได้นึกถึงภาพในอดีตเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนในวันที่ฝนตกหลังจากผ่านโรเจอร์ที่โลกทาวในตอนนั้นบากี้นี่ก็ได้บอกแชนว่าพวกเราเนี่ยไปราฟเทลแล้วก็ตามหาวันพีซกันเถอะเพราะว่าในช่วงเวลาที่กลุ่มโรเจอร์นั้นไปราฟเทล แชงกับบากี้ที่ป่วยหนักก็เลยไม่สามารถไปด้วยก็เลยทำให้พวกเขานั้นไม่ได้ไปราฟเทล แต่ว่าแชงในตอนนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วก็จะไม่ไปราฟเทลแล้วแต่ว่าฉันนั้นก็จะเป็นโจรสลัดต่อไปเพราะฉะนั้นบากี้นายจะไปกับฉันหรือเปล่า ซึ่งแกแน่นอนนะว่าในตอนนั้นบากี้เนี่ยช็อกมากแต่ว่าเขานั้นก็ตะโกนกลับไปนะว่าฉันเนี่ยจะไม่ยอมไปเป็นลูกน้องของนายหรอกนะ และหลังจากพูดจบบากี้นั้นก็ได้วิ่งหนีแชงพร้อมกับความรู้สึกโกรธและก็ผิดหวังเพราะเขาเนี่ยคิดว่าแชงนั้นจะตามรอยโรเจอร์และก็เป็นราชาโจรสลัดคนต่อไป แต่ว่าอีกใจหนึ่งบากี้นั้นก็เจ็บใจเพราะเขาเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วนะว่าเขานั้นไม่คู่ควรกับแชง และเมื่อบากี้นั้นนึกถึงเรื่องราวพวกนี้เขานั้นก็เลยพูดกับเขาได้แล้วก็มีหอกนะว่าฉันเองก็อยากเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกัน เขาก็ได้ไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยจัดการซัดบากี้จนเขานั้นก็เดินออกนอกห้องไปแล้วก็บอกนะว่าแกหยุดเพ้อเจ้อสักทีนี่มันก็แค่ธุรกิจที่พวกเราทำร่วมกันเท่านั้น ส่วนมีฮอคนั้นก็บอกนะผมแดงหนวดดำแล้วก็หมวกฟางนะแกคิดว่าจะให้พวกเราจัดการเจ้าพวกนี้เพื่อแกใช่ไหม แต่ว่าบากี้ก็อธิบายนะพวกเรานะไม่จำเป็นต้องเอาชนะแล้วก็จัดการเจ้าพวกนั้นสักหน่อยเพียงแค่พวกเรานั้นต่อสู้เพื่อสมบัติแล้วก็ยึดสมบัติพวกนั้นมาให้ได้ก่อนก็เท่านั้น และด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะจุดที่หัวของบากี้ในตอนนั้นถูกซัดกระเด็นไปเนี่ยมันได้มีแมลงสื่อสารอยู่ที่นั่นพอดีก็เลยทำให้บากี้เนี่ยใช้แมลงสื่อสารพวกนั้นประกาศไปทั่วคอนกิลว่านี่พวกแกพอใจกับชีวิตในตอนนี้หรือไง จำได้หรือเปล่าในวันแรกที่พวกแกออกทะเลไปโจรสลัดน่ะเหตุผลในตอนนั้นของพวกแกคืออะไร ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเพราะฉะนั้นพวกเราออกไปล่าสมบัติลับวันพีซกันเถอะ และเมื่อได้ยินแบบนั้นมีฮอลเล่าเขาก็ได้นึกต่างโกรธเป็นอย่างมากแต่ว่าเราลูกน้องของคอกิวในตอนนั้นพวกเขาทุกคนนั้นก็ต่างดีใจและก็ร้องไห้ออกมานะฮะ ตัดภาพกลับมาที่เกาะคามาปะกะในตอนนั้นดูเหมือนจะมีสมาชิกสี่คนที่เป็นตัวละครใหม่ของคณะปฏิวัติได้ปรากฏตัวออกมานะฮะและในตอนนั้นซาโบนั้นก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัยซึ่งในตอนนี้นะฮะมันก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าที่ซาโบนั้นปลอดภัยนั่นก็เพราะว่าเขาและก็ชาวเมืองที่อยากจะเข้าคณะปฏิวัติอยู่บนเรือด้านข้างเกาะลูลูเซียก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยรอดตายจากการโจมตีของท่านอิมในตอนนั้น ส่วนโคล่านั้นก็ได้เข้ามาเตะโคบี้ด้วยความโกรธแต่ว่าสุดท้ายและเธอนั้นก็ได้กอดโคบี้ด้วยความดีใจนะฮะที่ในที่สุดโคบี้นั้นก็ปลอดภัยแล้วก็รอดตายกลับมา และในฉากสุดท้ายก็จะเป็นฉากที่โคบี้เนี่ยอยู่กับดากอนและก็อีวานคอฟพร้อมกับบอกนะว่าในตอนนี้เนี่ยซาโบนั้นจะบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่แมริโจให้ฟัง และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ โอเคแล้วกับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ